สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับพี่เอกแล้วก็
พี่ฝนจ้า
เรามาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Minecraft
วันนี้เราจะทำอะไรกันกันเหรอ
จริงๆมีมาให้ทำเยอะมากเลย แต่พี่เอกไปสะดุดเจออยู่อันนึง เขาบอกเขาบอกว่าให้ทำบ้านเป็นรูปดาวสีเหลือง
อะไรเหรอ บ้านเป็นรูปดาวสีเหลืองด้วย
ใช่แล้วเป็นดาวสีเหลือง คราวนี้ดาวเนี่ยมันเป็นอะไรที่ทำยากมากเลยพี่ฝน
อืม ไม่เห็นจะยากเลย
ไม่เห็นจะยากเลย ถ้าเราวาดมันง่าย แต่ถ้าเรามาต่อใน Minecraft มันเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมมันจะยากมากๆเลยนะ
อ๋อเออใช่ฮะลืมไปเลยนั้นเนี่ย
เอองั้นเดี๋ยวพี่เอกจะต่อตรงข้ามกับรูปหัวใจแล้วกันนี่ อ่า เอาสีขาวกับสีเหลืองนี่ไปใช้นะ โอเคไหม
อืม ได้เลย
ได้ได้ได้ เดี๋ยวพี่ฝนก๊อปปี้ไปก่อน เอาละ เริ่มพื้นฐานจากการทำดาวเราจะใช้รูปสามเหลี่ยมนะ
รูปสามเหลี่ยมแล้วเอาอันนี้มาวางทำไมอ่ะ
เอาก็เอาสีขาวไปด้วย ก๊อปไปยัง
ก็ไปแล้ว
โอเค เอานะ เดี๋ยวพี่เอกขอต่อขึ้นไปข้างบนก่อน เราจะทำสามเหลี่ยมสูงประมาณไหนดีเนี่ย ฮึบ ประมาณนี้พอไหม
ต่อรูปสามเหลี่ยมขึ้นมาเป็นรูปดาวเหรอ
ใช่ พอทำสามเหลี่ยมเสร็จปุ๊บใช่ไหม ก็ทำสามเหลี่ยมอีกอันนึงครอบลงไปเราก็จะได้ดาว ยังไม่พออีกเหรอ พอยังอ่ะ
พอไหมอ่ะ
เดี๋ยวพี่เอกขอต่อไปเป็นสามเหลี่ยมด้านข้างก่อนนะ
อันนี้จะสูงมากเลยนะเนี่ย
ใช่ มันจะสูงไง เพราะว่ามันเป็นดาวอ่ะพี่ฝน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยๆต่อกันไปนะ พี่ฝนต่อตามพี่เอกแล้วกันให้เหมือนกันสองข้างอ่ะ
เหมือนกันสองข้างงั้นจะออกมาเป็นรูปดาวยังไงมองไม่ออกเลยเนี่ย
เอ่อ มันต้องต่อข้างบนสามเหลี่ยมก่อนเป็นยอดของดาวอ่ะ
เดี๋ยวพี่ฝนต่อไปเรื่อยๆก็แล้วกัน
ได้ไหม เหมือนกันยังอ่ะ
ก็พอได้อะมั้ง
เอ่อ มันไม่ค่อยดาวอ่ะนะนี่
นี่ไงพี่ฝนก็พยายามอยู่
พี่เอกว่ามันเหมือนปลาดาว
ฮะ
เหมือนปลาดาวซะมากกว่าตอนนี้
อ่ะเหมือนปลาดาว เอ้าปลาดาวก็ดาวไง
เออ เดี๋ยวขอเปลี่ยนใหม่ก่อน เดี๋ยวพี่เอกขอเดินเส้นตรงกลางเป็นสีขาวจะได้ไม่งง แล้วก็ทำแบบนี้นะ นี่เราจะทำสามเหลี่ยมกับหัวอีกด้านหนึ่งใส่ลงมาแบบนี้พี่ฝน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจาะรูตามพี่เอกไปเลยนะ
เป็นดาวยังอ่ะ
ยังไม่เป็นดาว เดี๋ยวเดี๋ยว มันจะต้องประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวพี่เอกขอต่อมาก่อน ปั๊บปั๊บปั๊บ ทำแบบนี้เลยพี่ฝน อีกฝั่งหนึ่งทำเหมือนกันเลย
นี่ไงพี่ฝนกำลังพยายามอ๋อโอ้โห
เข้าใจยัง เดี๋ยวตรงนี้จะเป็นสามเหลี่ยม
นี่ต่อใหญ่มากเลยนะ
มัน มันช่วยไม่ได้นะ ไม่งั้นมันไม่ได้อ่ะ เอาละ ตรงนี้เดี๋ยวพี่เอกจะขอเปลี่ยนหน่อยนะ เอ้ยเดี๋ยว เอาสีขาวไปเลยไม่ได้ เอาเป็นสีเหลืองไปเลยละกันตรงนี้ จะได้ไม่ต้องมาทุบอีกรอบนึง ต่อตรงนี้ขึ้นมา แล้วก็ต่อตรงนี้ อึ๊บ อันนี้เอาออกก่อน เดี๋ยว
ได้ยังอ่ะได้ดาวยังพี่ฝนยืมลอกอยู่เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว ต่อเหมือนพี่เอกทางนี้เลย ตรงไหนสีเหลืองก็สีเหลือง ตรงไหนสีขาวก็สีขาวเลยนะ
มันดูยากนะเนี่ย
มันดูยากมากเพราะว่าเรามาต่อใกล้ๆด้วยไง นี่แล้วก็ต่อขึ้นนี่ แล้วก็เอาอันนี้ออกไปเรียบร้อยแล้ว
โอ้โห พี่ฝนลายตามาก
เดี๋ยวเราจะต่อตรงนี้ให้กลายเป็นสามเหลี่ยมพี่ฝน เข้าใจเปล่า
ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะลอกก่อน
พอมันเป็นสามเหลี่ยมสองข้างแล้วก็ต่อข้างในให้เต็มเราก็จะได้รูปดาวแล้วล่ะ
เดี๋ยวขอไปดูก่อนนะแป๊บนึง
อ่า นี่นี่เดี๋ยวพี่เอกต่อตรงนี้ให้ เดี๋ยวก่อนนะ ขอเล็งก่อน
โอ้ งงมากเลย
มันจะต้องต่ออันนี้ แล้วก็ต่อขึ้นข้างบนแบบนี้ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถูกไหม
ไม่ถูก
ไม่ถูก ต่ออย่างเงี้ยถูกแล้ว ต่ออย่างงี้ถูกแล้ว อ่า ต่อขึ้นมา นี่ ฮะ ได้แล้ว
งั้น
ต่อ ต่อเลย ต่อเลย
งั้นพี่เอกก็ต่อไป
พี่ฝนต่อข้างในให้ทีดิ
<laughs> ต่อข้างใน อ๋อในช่องน่ะเหรอ
ใช่แล้ว พี่ฝนต้องต่อข้างใน แล้วเดี๋ยวพี่เอกก็จะทุบสีขาวทั้งหมดออกใส่สีเหลืองลงไปแทน
อ๋อ ได้ได้
เราก็จะได้รูปดาว โอเคไหม
อืม ไม่รู้หรอก แต่พี่ฝนเติมให้ก็แล้วกัน
นี่ เสร็จแล้วพี่เอกก็จะต่อยอดข้างบนขึ้นมาให้เป็นสามเหลี่ยม อันนี้ก็ทุบออกเลย เราไม่ได้ใช้ละ มา ช่วยกันทุบหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
อืม เนี่ย ได้ละ เดี๋ยวได้รูปดาวแล้วเห็นเปล่า
เออเออเหมือนแล้วเริ่มเหมือน
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ต้องเริ่มจากอันล่าง เอ่อ ถอยลงไปทีละหนึ่ง พอละ
เริ่มได้เริ่มได้
นี่ อย่างงี้ไง
เริ่มเป็นไปได้ละ
เอ๊ะ ฮะ เห็นนะ ได้ยัง
พอได้แล้วเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
นี่ไง เป็นรูปดาวแล้วเห็นเปล่าทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งต่อต่อไม่ถูก
นี่ ใส่ยอดลงไป คราวนี้ก็ใส่ตรงนี้ให้เต็มเลยมา
เดี๋ยวสิปะโถ
มาถมสีเหลืองลงมาเลย เรียบร้อยได้ดาวแล้วจ้า
ได้แล้วเหรอ
นี่ไงเป็นรูปดาวแล้วเห็นเปล่า
นี่พี่ฝนกำลังพยายามอยู่
คราวนี้เราก็เจาะทางเข้าด้านล่าง แล้วก็ข้างบนพี่เอกจะทำตรงนี้ให้เป็นหน้าต่างห้องนอน โอเคนะ
อ่าเดี๋ยวพี่ฝนใส่หน้าต่างสีขาวให้
ใส่แล้วใช่ไหม
ใส่แล้ว
โอเค คราวนี้เราก็จะไปทำข้างใน พี่เอกจะทำแบบนี้นะ นี่แบบนี้ นี่ ขึ้นมาอย่างนี้ นี่
ทำอะไรอ่ะ
อันนี้คือห้องไง
ห้องอะไรอ่ะ
เราไม่สามารถทำบ้านเป็นรูปดาวได้ทั้งหมดไงพี่ฝน เราทำแบบนี้เอา
จะต่อคานเพิ่มเหรอ
อันนี้เป็นจั่วแล้วก็จะต่อลงไปเป็นเสาเลย
อ๋อเอาแค่ข้างหน้าเป็นดาวข้างหลังก็เป็นบ้านเหรอ
ต่อ ใช่ใช่บ้านอ่ะ บ้านเป็นบ้านเหมือนบ้านการ์ตูนอ่ะ บ้านของแฟรงกี้ใน ในไอเนี่ย ใน ในวันพีซอ่ะ เพื่อนลูฟี่อ่ะ
พี่ฝนไม่รู้จักอ่ะ
เออ หน้าบ้านเขาอย่างสวยเลยนะ พอเปิดประตูไปอ่ะ ข้างในอ่ะเขามีอยู่แค่หน่อยเดียว <laughs> ก็ตัวบ้านจริงๆมีแค่นี้
ทำไมอ่ะ
งบมีแค่นี้ไง แต่ว่าอยากทำหน้าบ้านให้สวยไง เขาก็เลยทำหน้าบ้านซะหรูหราเลย แต่จริงๆแล้วมันเป็นแผ่นประกบแบบ แบบดาวของเราเลยพี่ฝน มาคราวนี้ตรงนี้เราจะใส่เป็นขาวเหลืองนะ เข้าใจเปล่า
เดี๋ยวพี่ฝนจะจัดการพื้นข้างล่างให้ก็แล้วกัน
เออพี่ฝนใส่สีเหลืองไปด้วยนะ เดี๋ยวพี่เอกวางขาวให้แล้วเฮ้ยเดี๋ยว จัดการอะไร ทำไมเอาสีขาวหมดเลย เอาขาวสลับเหลืองนี่
อ่ะเอาขาวสลับเหลืองนะ
งั้นเดี๋ยวพี่ฝนทำไปนะ เดี๋ยวพี่เอกจะไปต่อข้างบนให้
เอาได้เลย
เอาล่ะ เดี๋ยวขอต่อข้างบนก่อนนะทุกคน ปึ๊บ ตอนนี้แบบนี้นะ โอเคไหม
ได้ได้ได้
อ่า ต่อไปนะ เดี๋ยวพี่เอกใส่ไว้ให้แค่นี้พอนะ อืมก็ต่อข้างบนมาแล้วก็กระจกใส่ทุกคน แป๊บเดียวเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว
ข้างล่างพื้นเป็นไงสวยมะ
สวยมากสวยมากนี่
โบมาเยี่ยมบ้านด้วย
ไหนโบ้อะ
โบอยู่ข้างล่างเนี่ย
เอากระจกใส่แบบนี้นะ เอากระจกใส่แบบนี้รู้เปล่า
รู้แล้วรู้แล้วแป๊บหนึ่ง
อ้าวแล้วทำไมต่อเกินแล้ววะพี่ฝน
ฮะต่อยังไงอ่ะ
เฮ้ย เอากระจกใส่ให้เท่ากันดิ
อ๋อนี่ไงเท่ากันแล้ว
เท่ากันนะฝั่งนี้มันไม่เท่า งั้นเดี๋ยวพี่เอกทำบันไดไปชั้นสองก่อนนะ
อ่ะเดี๋ยวพี่ฝนทำหน้าบ้านให้ก็แล้วกัน
อืม พี่ฝนทำหน้าบ้านไป เดี๋ยวพี่เอกทำบันไดทางขึ้นก่อน นี่ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ขึ้นมาแล้ว แล้วก็ทุบข้างบนสองล็อก คราวนี้เราก็จะเดินขึ้นได้ปกติ
ทำไมสูงจัง
อ้าว มันเป็นหอคอยดาวไง
เดี๋ยวก็ตกลงมา
นี่ เอาไว้ดูดาวแล้วก็นอนตอนกลางคืน ข้างบนพี่เอกจะลงเป็นเตียงนอนสามเตียง นี่วางเลยสีเหลือง ปั๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ
ได้ยังอ่ะ
ได้แล้ว แล้วก็มีเทียนหน่อยดีไหม
ก็ดีนะไม่งั้นบ้านนี่ไม่สว่างแน่นอน
คราวนี้เทียนนะถ้าลงสีเหลืองเองมันจะเหลืองไปหมดอะดิ
เหลืองไปหมดเลยเหรอ
มันเหลืองเกินไป พี่เอกคิดว่าลงเป็นเทียนสี
สี
สีน้ำเงินดีกว่า เดี๋ยวเอาสีน้ำเงินมาใส่
ตกลงเอาเทียนสีอะไรแน่
สีน้ำเงินจะได้ตัดกับเหลืองนิดหน่อย เหลืองมันเหลืองไปอะ น้ำเงินนี้เลยแล้วกันนี่ ใส่ลงไปซะ หนึ่ง สอง สาม อ่า แล้วก็เดี๋ยวก็จุดไฟ จุดไฟที่จุดไฟอยู่ไหนหาไม่เจอแล้วว่ะ ที่จุดไฟจ๋า
เจอยังอะไฟแช็กอะ
ไม่เจอพิมพ์มาแล้วกันอะไรนะ ฟริน ไม่ใช่ดิ มันชื่อว่า เอ่อ ฟินนี้ โอเค ได้แล้วพี่ฝน
จุดเทียนเลย
แล้วเดี๋ยวพี่เอกก็จะจุดไฟให้แล้วนะ
เอาจุดเลยจุดเลย
นี่ ปึ๊บ
โห
ปึ๊บ
อย่างสวย
เฮ้ย สว่างขึ้นมาทันทีเลยอ่ะ
ขึ้นไม่ได้เมื่อกี้ตกบันได
อืม ตรงนี้พี่เอกจะเอาโซฟาวางนะ ข้างๆเนี่ย เอาวางแบบนี้แล้วกัน
เดี๋ยวพี่ฝนช่วยประดับห้องก็แล้วกัน
อืม เดี๋ยวพี่ฝนมาช่วยกันจัดหน่อย แล้วก็วางแบบนี้เป็นโซฟาหันหน้าเข้าหากัน อ่า แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นชั้นหนังสือ ข้างๆก็จะเอาเป็น อืม อะไรดีอะ เดี๋ยวเดี๋ยวหาอุปกรณ์ก่อน
เป็นชั้นวางของไง
พี่เอกว่าจะเอาเป็นอะไรมาใส่ก่อน เดี๋ยวก่อน เอาติดตะเกียงเหรอ
เราไม่มีตู้เย็นเหรอ
ตู้เย็นไม่ต้องเหรอ เดินไปข้างๆมีร้านอยู่ไม่ใช่เหรอ
อ๋อมีร้านขายของบ้านเราไง
เออ เดี๋ยวหาอุปกรณ์ก่อนหาไม่ได้เลยแฮะ เอาอะไรดีอะ หาไม่เจอ อ๋อ นี่นี่เจอแล้วเจอแล้ว พี่เอกจะเอากล่องดนตรีมาวางอ่ะ เอาแบบให้นั่งดูหนัง เอ้ยไม่ใช่ดูหนัง ดูหนังสือแล้วก็ฟังเพลงไปด้วยอ่ะ
อ๋อมีกล่องดนตรีด้วยเหรอใน Minecraft เนี่ย
มีมีมีแต่เรายังทำไปไม่ถึงสักที ต้องใช้นี่ note box ใช่ไหม น่าจะตัวนี้เรามั้งไม่ได้ใช้นาน เอาละ note box ปึ้ง แบบนี้พี่ฝน
วางได้เลย
เวลาตีก็จะมีเสียงเป็นโน้ตใช่ไหม
โหดีจังเลยอ่ะ
แต่มันมีกล่อง record box ด้วยนะที่เราสามารถเอาแผ่นเสียงมาใส่ได้อะ
เอาวางแผ่นเสียงเหรอแล้วก็จะมีเพลงออกมาเหรอ
ใช่ แต่ว่าอาจจะวางได้ไม่นานนะ
โอ้โอ้ไฟไหม้
เดี๋ยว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 แผ่นเพลง เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอากดผิด เอาละตรงเนี้ยพี่ฝนเราต้องเอาแผ่นเพลงมาใส่ แผ่นเพลงของพี่เอกอยู่ตรงไหนเนี่ยหาไม่เจอ
พี่ฝนไม่เคยเห็นมาก่อนเลยอ่ะ
มันเป็นรูปซีดีเลยเป็นเหมือนซีดีเป็นแผ่นๆอ่ะ
ไม่รู้จักอ่ะ
แต่จริงๆนี่นี่นี่เจอแล้วเจอแล้วนี่ไงเอาแผ่นเสียงอะไรดีนะ
อ๋อ อันนั้นมันเป็นแผ่นเสียงโบราณใช่เปล่า
นั่นแหละแต่มันคล้ายๆซีดีนะเขาเรียกว่าแผ่นเสียงเลยอะเมื่อก่อนพี่เอกเคยค้นหาอยู่ ใส่แปะลงไปนี่แหมมีเสียงขึ้นมาด้วยเห็นเปล่า
อุ้ย อ๋อสวย
เออเดี๋ยวเอาออกก่อนเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ <laughs> เอาออกก่อนนะคราวนี้ตรงนี้พี่เอกก็จะใส่เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นชั้นหนังสือขึ้นไปสูงๆอะสวยดี ชั้นหนังสือจ๋า
ชั้นหนังสือก็อยู่ตรงชั้นหนังสือไง
หาบ่เจอเดี๋ยวก่อน
นั่นไงเจอแล้ว
เล่นหลายเกมจัดเลยตอนนี้งงไปหมดแล้วอะไรอยู่ตรงไหนหาไม่ค่อยเจอ
วางเลยวางเลย
เอาละนะวางตรงนี้นะแปะแปะแปะลงไป
อืม
สวยงาม
โอ้
อืมได้ชั้นหนังสือแล้วเอาทุบออกทำไมอ่ะ
มันสูงเกิน
เฮ้ยเอาสูงข้างบนเลยนี่อ่ะมันจะได้มีมุมมุมหน่อย ปาลงไปดูข้างล่างกันข้างล่างทำอะไรดีอ่ะ
ข้างล่างก็อันนี้ไง
เอา
กับข้าวโต๊ะกับข้าว
พี่ฝนลอล่า
ไหนอ่ะ
นี่ไงลอล่าอยู่นี่ไง
เอาล้อลอล่าล้อนึกว่าโบ
ลอล่ามาทำอะไรอยู่เนี่ย
เมื่อกี้โบเข้ามานี่นาไปไหนแล้วอ่ะ
เออน่าจะออกไปข้างนอกแล้วล่ะมั้ง ข้างล่างทำอะไรดีอ่ะเฮ้ยถ้ามีลอล่ามาอยู่นี่ต้องทำนี่ละต้มยา ต้มยาต้มยาถ้ามีแมว
ต้มทำไม
มีแมวอยู่ไงก็ต้องต้มยาไง
ต้มทำไมอ่ะ
เอาก็บ้านที่มีแมวอยู่เป็นบ้านพวกบ้านแม่มดพ่อมดไง
เกี่ยวกันที่ไหน
ส่วนใหญ่ เอาละเดี๋ยวพี่เอกต้มยาก่อนจะได้แปลกไม่เหมือนบ้านนู้นบ้านนู้นเราทำอย่างอื่นไปแล้วไง ต้มยาก็ใช้อันนี้ใช่ไหม วางลงไปเลย
อันนั้นชื่อคืออะไรอ่ะ
อันนี้คือเครื่องต้มยาพี่ฝนเราก็เอาเอาขวดน้ำใส่ไปก่อนสามขวดเดี๋ยวก่อนนะ
อ๋อ อันนั้นเตาแก๊สเหรอ
<laughs> ไม่ใช่เตาแก๊สเป็นที่ต้มยา เดี๋ยวก่อนนะอยู่ไหนละขวดน้ำหาไม่เจอ
ต้องมีหม้อ หม้อต้มไม่ใช่ขวดน้ำ
เอามาปนๆกันเลยเนี่ย เดี๋ยวพี่เอกเอาหม้อใส่ก่อนเอ้ยเอาขวดใส่ก่อนนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอยู่ตรงไหนเนี่ยขวด หาไม่เจออ่ะเจอแต่โซ่ ขวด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 
พี่ฝนก็ช่วยหาไม่ได้เพราะว่าไม่รู้จักอ่ะ
ขวดน้ำน่าจะอยู่แถวนี้ไม่มีเฮ้ยอยู่ตรงของกินนะเปล่านี่ไงจริงด้วย
อ๋อ ขวดน้ำแบบนี้เหรอ
ใช่เอาขวดน้ำมาเนี่ยเราสามารถเอาขวดน้ำเนี่ยใส่ลงไปแบบนี้ได้พี่ฝน ใส่ลงไปขวดใส่ตรงไหนใส่ข้างล่างอ่ะโอเคใส่ข้างล่างสามขวด เอามาอีกสองขวดนี่สองขวดใส่ลงไป วางแปะ วางแปะ แล้วก็
เอาแครอทใส่ลงไปด้วย
ใส่ แครอทใส่ลงไปทำไมเราไม่ทำน้ำแครอท
เอาแครอทใส่ลงไปแล้วก็ไก่ไง แล้วไปในนี่ไงซุปไก่
งั้นพี่เอกเอาลูกกระตาแมงมุมใส่ลงไปแล้วกันนะ
ใส่ทำไมลูกตาแมงมุมกินไม่ได้
ก็ไม่ได้ให้กินเอามาต้มไงต้มยาเดี๋ยวก่อนนะอันนี้ต้องใส่เชื้อเพลิงก่อน อยู่ไหนอะเชื้อเพลิง หาเชื้อเพลิงบ่เจอ เชื้อเพลิง เชื้อเพลิงที่ใช้ในการต้ม เดี๋ยวก่อน
ใช้อะไรอ่ะ
มันเป็นผงไฟไฟอ่ะ
ผงไฟ
อ๋อ นี่นี่นี่เจอแล้ว เจอแล้ว แล้วก็เอามาแปะไว้อย่างงี้ แล้วมันก็จะถูกต้มออกไปพี่ฝน แล้วก็ได้สามขวด เห็นเปล่า
ไหนอ่ะ
นั่นไงขวดแดงๆข้างล่างนั่นไง
อ๋อเห็นแล้ว
เออ เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็ทำบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะ
<laughs> งงไปหมดแล้วตอนนี้
เอาก็ทำบ้านรูปดาวไงเนี่ย เราเป็นแบบเป็นคนปรุงยาอยู่บนบนดาวอ่ะ บนดาว
เราเป็นแม่มดพ่อมดเหรอ
เออ เป็นดาวอยู่ข้างบนฟ้า ก็ต้องปรุงยาลงมาไว้ใช้ข้างล่าง
จริงๆเราจะต้องทำฐานขึ้นไปข้างบนให้มันมีดาวบนฟ้านะ
โอ้โห ทำอย่างนั้นไม่ไหว <laughs> เดี๋ยวหลายวัน เอาละ เดี๋ยวพาบินวนดูก่อนนะว่าดาวข้างหน้าเป็นไง นี่สวย พอหันหลังมาปุ๊บบ้านเหลือเท่านี้ <laughs> เป็นภาพตัดแปะไปก่อนนะทุกคนนะ นี่ไงบ้านดาวเห็นไหม ไม่ผิดเลยเห็นไหม บ้านดาว
อ่าบ้านดาวอย่างสวย
อืม โอเค หัวใจก็สวย ดาวก็สวยเห็นไหม เอาละ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ละกัน อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ
สำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน รักทุกคนนะจ๊ะบุยบุย
บุยบุย
เหมียว